โอ้โดนอาการมันเป็นยังไงครับ
อาการมันเป็นอย่างนี้ครับ
คือวันนี้คุณเจออะไรหรือยัง
อ่ะ ยังไม่ได้เจออะไรเลยไม่มีเขียวเลยอะ
อาจารย์เกคิดว่าหมายนี้คิดว่าน่าจะเป็นยังไงครับ
น่าจะมีตัวอยู่มั้ง
อืม
แน่นะ โดนเฉย โอ้ โหเราพลาดว่ะเราเดินลงตรงนี้เจเนาะเอ้าโดนอีกแล้วครับน้องๆ เฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตึ๊บ ตึ๊บ ต่อ เอ้าโดนจริงๆด้วยเห็นไหมเล่า ตัวแรกกับเจก็ปล่อยไปนะครับ
เนี่ยวอจริงๆอะ
นี่ครับ รอจัด ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ พบกันอีกหนึ่งทริปนะครับผมกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะ ยังมาตกที่ ท่ามะเขือนะครับผมสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะ ก็ มีคนเขาอยากมานะครับผมข้องใจว่างั้น <laughs> เอายิกๆมาก่อนแล้วนะ <laughs> มันมาสองลายแล้วนะครับ ต้องดูกันนะครับว่าวันนี้จังหวะปลาจะเข้าหรือเปล่ามาเช้านะวันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่นะช่วงเช้านะครับหาตัวค่อนข้างยากนะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า กัดมั่งยัง ทำไมอ่ะ
เอาให้มาเทส
ใคร เหยื่อใครนะ
แชมป์
เออสวยดี
เขาส่งมาเมื่อวาน
ส่งมาให้แล้ว จัดไป โดนยังโดนยัง มันรอผมแล้วมั้ง <laughs> อะไรฮะ เออมันเนี่ยปลามันรอพี่อยู่เนี่ยมันไม่กัดหรอก น้าสันไม่มาว่างั้นนี่เรามาถึงเราข่มไว้ก่อนเลย <laughs> เออ อุปกรณ์และเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมคัน Streamwork รอก Stradic นะสาย 0.8 เหยื่อก็เหยื่อชาตินะครับผม ต่อ หลุมนี้ตียังนะปั่น ไม่ตีแล้วหลุมเสียวอ่ะ น้ำลงเว้ย หลุมเสียวหลุมเสียว โอ้ข้างกองไม้แบบนี้ไม่มีตัวก็ไม่รู้จะไปตีตรงไหนแล้ววะ <laughs> โอ้หมดปัญญาเหมือนกันแล้ววะ โอ้โดน เนี่ยหลอกเขาอีก <laughs> เป็นไงล่ะ หลอกด้วยสับขาหลอกไง เราข่มขู่คู่ต่อสู้ไว้ก่อนนะครับผม <laughs> อาการมันเป็นยังไงครับ
อาการมันคืออย่างนี้ครับ
คือวันนี้คุณเจออะไรหรือยัง
อ่ะ ยังไม่ได้เจออะไรเลยไม่มีเขียวเลยอะ
จานเจว่าไงจานเจ
เงียบกิ๊บ
บรรยากาศอะไรแบบ
ดูดูดู
สงบนะ
สงบเงียบ
ดูดูสภาพรอก
สงบเงียบราบรื่น
ดูสภาพรอก
อ้าว เจ๊งดูทรงแล้วอะ
โอ้โหอย่าหาทำนะ
อันนี้เราก็ย้ายหมายนะครับผมก็เป็นจุดที่ไม่เคยมากันนะ ก็เป็น หลุมเป็นหินดินดานนะครับผมก็ เผื่อว่าจะมีตัวนะครับจุดแบบนี้นะ ก็ต้องถามอาจารย์เจดูครับ อาจารย์เจคิดว่าหมายนี้คิดว่าน่าจะเป็นยังไงครับ
น่าจะมีตัวอยู่มั้ง
อืม
แน่นะ
ไม่เคยมาลองเหมือนกัน
ชิบหายแล้ว
อาจารย์เจไม่ค่อยแน่ใจนะก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันโดนเฉย เอ้า โอ้โหตัวใหญ่จัด โอ้ไม่ได้เปิดกล้องเมื่อกี้ไม้เดียวเลย
แหมโดนเลยไม่แล้วโดนเลย
ก็ รอดแห้วแล้วนะครับ
Okay.
<laughs> คือแบบว่าก็ต้องหัวเราะดังๆหน่อยนะครับน้องๆ <laughs> ตามตัวไม่ใหญ่นะครับ ดูดิ อยู่เป็นฝูงนี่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  เป็นฝูง ปล่อยนะครับผม เมื่อกี้ไล่กัด ต่อหน้าเลยตรงนี้เลย แดดมันร้อนมันเข้าซุ่มตามป่าว่ะ โอ้เราพลาดว่ะเราเดินลงตรงนี้เจเนาะเอ้าโดนอีกแล้วครับน้องๆ โดนอีกแล้วครับ
Okay.
เอาซ้ำสิซ้ำสิมันมาเป็นพวกเนี่ยซ้ำสิ แต้มที่สองครับ มันอยู่หลายตัว โอ้โห แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม แต้มที่สองนะ มันฝูงมันฝูงตัวเล็กเงี้ยอยู่เป็นฝูงแล้ว โอเค ปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวต้องอย่ากลับไปหาพวกนะไป ลองดูอีกครับ ผู้แรงดีว่ะตัวเล็กๆแต่แรงดีจัง โอ้โห หลุมดักหมูป่า โอ้ดีนะมีกระเป๋ากันน้ำ เดี๋ยว น้าลงไปทำไมครับ อาการมันเป็นยังไงครับ
ไม่ได้เลยตัวหมาด้วย
มันร้อนเลย
ร้อนผมร้อนนะ
โชว์ตัวหน่อย
เราต้องขยี้
ไหนโชว์ตัวหน่อย
โอ้ได้ครับได้ครับ
พวกมีสองว่ะตัวนี้
ไม่ถึง
สอง
ไม่ถึงนะฐานโลนิด
โลครึ่งปะ
หนึ่งนะ
มีถึงโลครึ่งอยู่
ประมาณนั้นมันยาวนะ
ยาว
มันยาว
ให้ ได้ปลาแล้วก็เสียงดังแล้วนะครับตอนนี้นะ
อย่างว่าครับ
โดน มีไซส์ด้วย ใหญ่ไหม จานเจโดนแล้วครับจานเจ รอดกันทุกคนนะครับวันนี้ มันมักจะมีพวกนะไซส์เนี่ยโอ้โห มันเป็นอะไรวะ ชอบบอกเป็นกระจุกสองทีแล้วเนี่ย
เก็บเปล่านะเจเก็บมาร้อยกับผมก็ได้มาร้อยก่อนก็ได้ง่ายๆเนี่ยไม่ต้องทำใหม่ ร้อยก็พอ
ใส่สายเยอะไปหรือไงวะ ตึ๊บ หน้าโดนนะรูเนี้ยลองตียาวสาดไปนู่นเลยนี่ถึงไหม นั่นไง อะไรอ่ะ <laughs> นึกว่าปลา เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตึ๊บ ตึ๊บ ต่อ <laughs> เอ้าโดนจริงๆด้วยเห็นไหมเล่า โอ้ บอกแล้ว สวยสวย เจเจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวลองซ้ำเผื่อมีพวก เดี๋ยวมันกลับมา สายสวยด้วย ตึงไหม อ้าวหัวนี้ต้องโดน ฮะ อ๋อเจโดนครับผมโอ้โหเกี่ยวสายสวยอยู่ โอ้ตัวเมื่อกี้ไม่น่าปล่อยไปแล้วนะพอลาบแล้วนะ เผื่อมีเพื่อนครับ ปลามันแอบล่มนะ เอา แม่ถ้ามาตีเองก็โดนเองแล้วเมื่อกี้นะ โอ้
ร้อนไหมทางนู้นละ
เรา ไปชี้เป้าให้มือปืนซะแล้วเราเขาเอาไปแดกเลย <laughs> พลาดพลาดพลาดนะ โอ้สายสวยครับตัวนี้เก็บนะ ตัวแรกกับเจก็ปล่อยไปนะครับ โอเค ยอดนะสุดยอดนะสุดยอดครับ
Okay.
<laughs> ทางนู้นร้อนไหมทางนู้นน่ะ
ร้อนเปล่า
ก็โอเคสำหรับทริปนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วแหละตอนนี้นะแดดร้อนครับหิวข้าวกันแล้ว ก็สรุปจบก็ รอดแห้วทุกคนนะครับผมก็เก็บ2แต้มนิดเดียวนะตัวนิดเดียวนู่นเขาโดนทีหลังครับเจอไซบอสในน้ำปั่นโชปลาหน่อย โหรีบมัดเนี่ยนะบ้าน
ผมลงทุนแกะให้ใหม่อีกเนี่ยอ่ะ
เออ น้าปั่นก็โดนสังขวาตตัวแรกเกี่ยวหางมาอย่าไปนับเลยนะนี่แต่เขาได้บอสครับที่หลังดังกว่านะ นี่ดูไซส์ปลาครับ
บอสจริงๆครับตัวนี้บอส บอสแบบบอสอะ เนี่ยบอสจริงๆอะ
นี่ครับ รอจัด
อืม
ส่วนน้าเจก็เก็บไป เก็บกลับบ้านตัวเดียวนะครับผมน้าเจเก็บไป2 แต้มนะ
เหยื่อเขาเยี่ยม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ